สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับขี้หินแห่ Channel วันนี้พาทุกคนมาดูตุ้มดักกุ้งที่ผลิตจากขวดน้ำที่ใช้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นขนาดถัง 5 ลิตรที่เราซื้อมาจากเซเว่น หลังจากเรากินน้ำหมดนะครับ เราก็ได้นำเอาถังนะครับมาทำนะครับรีไซเคิลเป็นที่ดักกุ้งนะครับ เนื่องจากเราจะทำให้มันใช้ประโยชน์นะครับ ขั้นตอนการทำก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็นำถัง 5 ลิตรเรามาเจาะข้างนะครับ เจาะเป็นรูวงกลมให้ได้ทั้งหมด 3 รูนะครับ แล้วก็ตัดหัวขวดน้ำนะครับ เป็นขวด 100 มิลลิลิตรนี่แหละครับ ขวดเล็กบ้านเรานะครับ ก็ตัดเอาส่วนหัวนะครับ แล้วเราก็มายัดเข้าตรงรูนะครับ เขาเรียกว่างานะครับ ตรงนี้นะครับทำแบบนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปดักกุ้งได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะดักให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่ามันจะเข้าจริงไหมนะครับสำหรับวิธีการใส่เหยื่อนะครับ แล้วก็นำถุงเหยื่อเข้ามาตรงนี้ครับ เข้ามาคล้องกับปากตุ้มตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ ให้มันห้อยลงมาประมาณกลางๆนะครับ พอกุ้งได้กลิ่นเหยื่อนะครับ มันก็จะเข้าตรงนี้ครับ แล้วก็ตกไปอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ วิธีการรีไซเคิลนะครับ ถ้าบ้านไหนบ้านใครมีถังน้ำเยอะนะครับ ก็สามารถเอามาแปรรูปหรือว่าผลิตรีไซเคิลทำเป็นตุ้มนะครับได้นะครับ หลายๆท่านอาจจะมีนะครับ ขวดน้ำที่บ้านนะครับ ก็ลองเอามาทำดูครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับ ที่เหลือที่เรากินนะครับ เราก็จะผลิตให้หมดนะครับ ส่วนตุ้มเล็กเราก็จะทำเป็นอันเล็กนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมนะครับว่าจะทำเป็นแบบไหนนะครับสำหรับขวดเล็กนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้ขี้หินแห่ Channel ด้วยครับ สวัสดีครับ